สวัสดีค่ะ พบกับคนติดครัวจ้าอีกแล้วนะคะ จาก EP เดิมที่แล้วที่เราทำข้าวหมากไว้ วันนี้เราจะมาทำข้าวหมากของเรานะคะ ไปทำเมนูบำรุงร่างกายกันค่ะ ไปค่ะทุกคนไปทำกันเลยนะคะ เราตั้งน้ำให้เดือดก่อนนะคะ จากนั้นเราตักข้าวหมากของเรา 1 ถ้วยใส่ลงไปนะคะ 1 ถ้วยประมาณนี้จะทานได้ 4 คนค่ะ ต้มให้เดือดนะคะ จากนั้นใส่น้ำตาลลงไป 1 ช้อนโต๊ะค่ะ คนให้ละลายเข้ากันนะคะ ต้มต่อไปให้ตัวข้าวหมากของเรานะคะ เริ่มเข้ากันกับน้ำที่เราใส่ลงไป จากนั้นใส่ไข่ลงไปค่ะ วันนี้เราใส่ไข่เยอะหน่อยนะคะ เพราะว่าจะทานคนละ 2 ฟองนะคะ ก็ทำไปนะคะ ใส่ไปทั้งหมด 8 ฟองด้วยกันนะคะ ใส่ไข่ลงไปนะคะ ไข่ของเราก็ตั้งให้สุกเลยนะคะ เอาสุกแบบยางมะตูมก็พอนะคะ จะได้ทานอร่อยมากยิ่งขึ้นไปค่ะ เมนูนี้นะคะ เป็นเมนูที่สามารถทานได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่เลย และที่สำคัญนะคะ เป็นเมนูที่เหมาะสำหรับคุณแม่ที่เพิ่งจะคลอดลูกเลยนะคะ เพราะว่าเป็นเมนูที่ใช้ฟื้นฟูพละกำลัง ฟื้นฟูร่างกายของคุณแม่นะคะ และที่สำคัญนะคะ เขาจะไปช่วยนะคะ เพิ่มน้ำนมให้กับคุณแม่ด้วยนะคะ ก็เป็นอีกเมนูหนึ่งที่หากินง่ายทำเองได้ง่ายๆเลยนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการกินอาหาร ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้คนติดครัวจ้าด้วยนะคะ